สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็พ่อๆแม่ๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปน้องๆหมาจรอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะพามาดูบ้านพักหลับนอนชั่วคราวของลูกหมาจรนะคะ ตอนนี้ก็ได้เอามาอยู่ด้วยแล้วนะคะ ซึ่งน้องๆก็กำลังหลับปุ๋ยกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ เป็นบ้าน เป็นบ้านเข่งนะคะ <laughs> บ้านเข่งค่ะ เข่งของข้าวโพดนะคะ น้องๆก็กำลังนอนหลับ เข้าไปนอนกันสี่ตัวเลยนะคะ หมีก็จะออกมาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงแอดมิน ออกมานอนข้างนอก <laughs> ก็จะเห็นรองเท้าบูทนะคะ นั่นก็คือแอดมินเอาไปไว้ให้เขาเองนะคะ แล้วก็มีรองเท้าเล่นของแอดมินที่ไม่ได้ใส่แล้วนะคะ เพราะว่าน้องๆน่าจะคันฟันนะคะช่วงนี้ ก็เลยกัดรองเท้าคาบรองเท้าไปไกลมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวลายลายสีขาวน้ำตาลน้องก็จะชื่อโอโม่นะคะ ส่วนตัวที่นอนอยู่ตรงนี้ก็จะชื่อน้องหมี ตัวขนเหี้ยนๆสั้นๆก็จะชื่อน้องโคล่านะคะ แล้วก็ตัวในสุดนู่นดื้อสุดนะคะ ก็จะชื่อน้องโอเลี้ยงนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ฤดูหนาว ยามสายๆของวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นกระท่อมของแอดมินเองนะคะ ที่เอามาต่อผ้าใบออกมานะคะ ก็สงสารน้องๆนะคะ ไม่มีใครเอาไปเลี้ยงต่อ ก็เลยเอามาอยู่ต่อก่อนนะคะ เอามาอยู่ที่นี่ก่อน ตอนนี้ก็มีคนใจดีเขาบอก มีผู้ใหญ่ใจดีเขาบอกว่าหน้าเก็บเกี่ยวข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะซื้อข้าวสำหรับเอาไว้ให้เอาไว้ต้มให้หมาน้อยกินนะคะ แล้วก็พวกหมาพวกแดง อดีตหมาจรนะคะ โอเค ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ